ซินเจียยู่อี่
สิ่งนี้พวกใช้
สวัสดีปีใหม่จีนค่ะ วันนี้นะคะตู้เติมเงินออนไลน์ เอ เจ เติมสบายมีโปรโมชั่นดีๆมาฝาก
ทำไมทำไมหรือจะแจกอั่งเปาวะเหรอ
เก็บไปเลยค่ะอั่งเปาของเรามีดีกว่านั้นอีกค่ะ คือเติมเงิน หนึ่งร้อย บาท ฟรี ฟรี ฟรีค่าธรรมเนียม
โอ้โหโอ้โห ฟรีค่าธรรมเนียมเลยเหรอ แล้วแบบนี้อัวจะไปหาตู้เติมได้ที่ไหนบ้างอะ
ตู้เติมสบายมีทั่วไปเลยค่ะ และที่หน้าร้านสะดวกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น ซี เจ Express Family Mart เมืองไทย Leasing ปั๊มน้ำมันบางจากหรือปั๊มน้ำมันซัสโก้ค่ะ
ไอ้ยาลือนี่จัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ ใสๆอย่างเงี้ยวัยรุ่นชอบ
แหม แล้วยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกนะคะ นั่นก็คือเติมเงินลุ้นทองซื้อตู้ลุ้นทอง แจกหนักแจกจริง แจกสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงเดือนละเก้ารางวัล
โอ้โหไอ้ตู้เติมเงินนี่มันจัดหนักจริงๆเลยงั้นอัวไปเติมตอนนี้เลยได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะ สามารถเติมได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
งั้นอัวไปแล้วนะ
เอ เจ เติมสบาย
ง่ายทุกการจ่าย
สบายทุกการเติม
สบายทุกการเติม